สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมนะครับหมูน้อยร้อยท่อคลิปนี้เราก็จะเปิดคลิปแบบโจรหน่อยนะครับ ดูครับ นอนหลับสบายเลยหลานตื่นแล้วยังไม่
หลับมาเถอะ
ลุกมาแกว่งอีก
ลูกรับวะ
เราจะแกล้งอะไรดีนะ
อีดิกไปใส่หรอเธอ ดิก ลูกดิกลูกดิก
ดู หลานก็ตื่นแล้วนะครับ มีอะไรน่าแกล้งบ้างเดี๋ยว มองก่อน อะไรวะ เอ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิครับ ดูสิท่านผู้ชมว่าผมเจออะไร
หลับไหมจ๊ะ จะกินอีกไหมจ๊ะเราไม่กินจะปั๊มแล้วนะจ๊ะ ผู้ใดถามหาเหรอจ๊ะ
แผนยังไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ตื่นมาไกวร้านแล้ว เดี๋ยวเราต้องรออีกสักแป๊บ โอเคครับท่านผู้ชม
แม่ลูกดิกวะ
ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มหลับไปกับร้านแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการ แกล้งกันเลยดีกว่า ฟิง มาเลยท่านผู้ชม เราต้อง จัดการ ตัดผมเลยครับตัดผม อาเจ็บอาเจ็บ โอเคท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ตัดไปแล้ว นิดหนึ่ง โดยที่เจ้าของยังไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้กำลังแกว่งลานอยู่ โอเคเดี๋ยวเรา จัดการต่อเลยนะครับ เขาไม่ได้ยินที่เราพูดแน่นอน มาเลยท่านผู้ชม
เห็นปะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ตัด ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังว่า อันนี้มันคือผมของใครนะครับ เธอ
เอ็งทำอะไร
<laughs> โอ้โห
ไอ้อ้วนไอ้
เออเจ็บเจ็บ เงียนเลย
เอ็งตัดตรงไหน
ไม่รู้ ตัดไปเรื่อยๆ ผมแหว่งเลยท่านผู้ชมไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ นี่แถวนี้แหละ
ตัดเอ็งคุย
<laughs> ไม่ได้ ห้ามตัดเด็ดขาด
เราจะไปตัดให้มันสั้นเลย
เขาเพิ่งจะตัดมา
เราจะไปตัดให้มันเหลือเท่านี้เลยพอมันไส้
นี่โกนหัวเลย <laughs> โอเคนะครับแผนการเราสำเร็จ
โอ้ยพาเขาไปตัดเลย
<laughs>
เราตลกกับเองไหม
อะไร
เขาตลกกับเองไหมเขาถามหน่อย
มันตัดน้อยไปเหรอเดี๋ยวตัดให้ใหม่
เองเอาไม้กวาดมากวาดเองเลย
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำก่อนนะไอ้ไม้กวาดอยู่ตรงไหน โอเคครับผม แผนการเรา แผนชั่วร้ายของเราแต่ว่า ยังชั่วไม่พอครับเพราะว่า เราต้องมาเก็บกวาดทีหลัง แจ๋วเลยท่านผู้ชม แผนการแกล้งสำเร็จครับ ดูหน้าครับ หน้าบูดเหมือนตูดลิงเลย แผนการสำเร็จ
นี่ไอ้ตัดตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้
แบ่งเลยของอุตส่าห์ไว้ตั้งยาว
ดูมันแหว่งเลยอ่ะ <laughs> สมน้ำหน้า
ขอเราไปดูกระจก
ไปเลย <laughs> ไปดูกระจกแล้วครับ มันก็จะแหว่ง เยอะพอสมควรอยู่นะครับท่านผู้ชม อาจเปิดคลิปอาจจะดู อาจจะฟังแบบ ภาพ อาจจะฟังเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมต้อง ดำเนินการแบบ เงียบที่สุดนะครับ แบบเพชฌฆาตไร้เงา เป็นยังไงครับลูกพี่ เยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
เองพาเขาไปตัดเลยมันแหว่งข้างหลัง
<laughs> เออ เอ้ยเจ็บ ทำไม ไหนมันแรงตรงไหน <laughs> Yes yes ดูทุกคน yes ไหนหันมาดูดิ โอ้ยมันไม่แหว่งหรอก <laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย ก็ผมก็จะต้องรับผิดชอบโดยการแบบ ต้องพานางไปตัดผมนะครับ แกล้งแล้วก็ต้องมาเสียตังค์ทีหลัง ยับมาก
จะเข้าร้านแพงๆเลยให้ดู
เดี๋ยวพาไปตัดร้านยายขี้เมา ได้ไหม
ไม่
เจ้าแบบ หัวเกรียนเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสั่งช่างเอง <laughs> โอเคสำเร็จนะครับ
เขาอุตส่าห์จะไว้ผมยาวเขาไม่ไว้แล้วเขาเบื่อเองชอบแกล้งแบบนี้นะเขาจะตัดสั้น
กับการ
เขาเพิ่งไปยืดผมมานะ1,500นะเองมาตัดผมเขาอะ
ไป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 
เองจะรับผิดชอบยังไง
ฮะ
แม่จะรับผิดชอบยังไง ถ้าผมเขามันบิดเขาต้องไปยืดใหม่1,500
เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่มาตัดให้
เอาตลกกับเองแม่อ้วนเอาสาระเนี่ย คนยืดผมมาเขายังไม่ให้
เอ้ย อะไร
ซื้อจิ้มจุ่มมากินด้วยเลย
โอเค วันนี้ต้องรับผิดชอบโดยจิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มหม้อดิน
แล้วก็พาไปตัดผมด้วย
แล้วก็ต้องพานางไปตัดผม ก็
เบื่อ
<laughs>
ดูจะไม่แหว่งได้ไงดู
ไม่แหวงก็ต้องก็ปล่อยวะ
แค่นี้ก็รู้ปะ ยาวตั้งเท่านี้ที่ทั้งที่มันยาวเท่ากันน่ะ
<laughs>
ดูดิรัดคอมัน
Yes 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 สำเร็จครับท่านผู้ชม
จำไว้ก่อนนะ ระวังตัวให้ดีระวังตื่นเช้ามาแล้วหัวแหว่ง
สำเร็จ <laughs>
เขาจะเอาจริง
เดี๋ยวผมต้องใส่หมวกกันน็อกนอนครับท่านผู้ชม ผมต้องไปซื้อหมวกกันน็อกแบบรัดๆมาเลย <laughs> ใส่นอน <laughs> เราก็แกล้ง สำเร็จนะครับคลิปนี้นะครับ ถ่ายมาให้ชมแบบ สนุกสนานนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เราแบบเป็นการแสดงนะครับทุกคน <laughs> จริงๆแล้วมันคือการแสดงนะครับ ดูหน้าครับดูหน้านักแสดงเราครับ <laughs> มันคือการแสดงนะครับทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องพาเขาไปตัดผมแล้วก็ปลอบเลี้ยงปลอบใจโดยสุกี้หม้อดินนะฮะ อาจจะมีคลิปให้ชมนะครับเย็นนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ติส่งท้ายไว้ <laughs> ไม่เป็นไรเราได้ความสะใจ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย